ดูตรงนั้นด้วยนะอย่าให้ ยาสระผมเข้าตานะครับเอาเสื้อที่ถอดมาแล้วก็เอาเช็ดตรงนั้นเพราะว่าไม่เป็นไรเสื้อเราเปื้อนอยู่แล้วเนาะเสื้อเราเปื้อนเราเปียกอยู่แล้วนะครับ
เสื้ ออยู่ไหน
เดี๋ยวในช่วงอาบน้ำนาคก็จะ นอกเรียกนอกเคิร์ฟนะนอกเคิร์ฟอาบที่ตรงปูนนะเพราะตรงนั้นก็จะตอนนี้ก็จะเย็นแล้วนะ อากาศก็ไม่ร้อนเท่าไหร่แต่ในช่วงเวลาที่เราปลงผมนั้นใช้เวลา เยอะนิดนึงหลายนาทีก็ต้องนั่งในร่มมาดีแล้วนะเดี๋ยวหลังจากปลงผมเสร็จแล้วจะอาบน้ำนาคก็ไปที่เคิร์ฟตรงปูน นะเพื่อเราอาบน้ำนาคแล้วนะน้ำก็จะได้ไหลไปตามปูนนะครับ
ข้างหลัง อาจารย์ไปข้างหลังไปอาจารย์ไปด้านหลัง
ไม่ เละไม่แฉะข้างใน นะเราทำความเข้าใจร่วมกันตรงนี้
โยมหลบคุณเดือพระหน่อย
นะสำหรับหน้าใดที่จะปัตเตอร์เลียนก่อนผมยาวมากปัตเตอร์เลียนก่อนก็ไม่เป็นไร
หลบพระหน่อยหลบพระหน่อย
นะเขาเรียกว่าปัตเตอร์เลียนเก็บก่อน เที่ยวหนึ่งแล้วค่อยโกนนะครับ สำหรับท่านใดที่ จะร่วมอนุโมทนาบุญกับทางเจ้าภาพนะ ก็ ตอนนี้ยังทันนะยังทันก็เริ่มอนุโมทนาบุญกันได้นะคนละเล็กคนละน้อยคนละนิดคนละหน่อยร่วมด้วยช่วยกันนะเพราะว่าวันนี้ นะแม่ พ่อเซ้งแม่แอลมหาไทย นะก็ถือว่าเป็น ปูชนียบุคคลของหมู่ที่8เราท่านก็ นะอนุโมทนาบุญด้วยการเป็นเจ้าภาพในท่านไม่ว่าจะเป็นใจวงก็ดี เป็นอาหารหวานคาวน้ำดื่มนะวันนี้ท่านเป็นเจ้าภาพหมดเลยนะตั้งแต่เช้ามาแล้วนะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวเป็นข้าวราดแกงเป็นไอศครีม เป็นขนมนะและน้ำดื่มต่างๆนะก็พ่อเสงแม่แอลและมหาไทยท่านก็ นะเป็นเจ้าภาพรวมถึงแตรวงโกอินเตอร์ด้วยนะวันนี้แตรวงโกอินเตอร์ก็มาในราคาย่อมเยาถือว่ามาร่วมอนุโมทนาบุญร่วมกัน ในกับทางวัดศิลาบุญเพราะว่าส่วนหนึ่งของโกอินเตอร์นั้นก็ เป็นแตรวงที่อยู่ในหมู่5นะตำบลหินมูลของเรานะที่ร่วมด้วยช่วยกันกับ
โกนให้คนนี้มั่งช่วยกันช่วยกันช่วยกัน
คณะนะอาจจะมาจาก
เอาสบู่ฟอกหัวได้ป่ะสบู่ฟอกหัว
หลายตำบลหลายหมู่ก็มารวมเป็นโกอินเตอร์นะที่ พ่อแม่พี่น้องของเราชาวหมู่5ก็ได้ยินชื่อเสียงนี้มานานนะครับในช่วงเทศกาล มีงานแห่งานบุญงานกุศลครับแตรวงโกอินเตอร์นะครับ วันนี้ก็มีโอกาสมาบรรเลงให้พ่อแม่พี่น้องวงศาคณาญาติของเจ้านาค
นั่งเลยนั่งเลย
แล้วก็
ใครเขาว่างจะได้ปรงได้เลย
FC แฟนคลับทั้งหลายได้มาสนุกสนานกันในช่วงบ่ายนะครับก็อีกสักครู่นะครับก็เริ่มพิธีการแล้วก็จะรันไปตามลำดับนะรันไปตามลำดับเลยในพิธีการก็หลังจากลงผมเสร็จแล้วโกนผมเสร็จแล้วนะ แล้วหลังจากอาบน้ำเจ้านาคเสร็จแล้วให้เจ้านาคได้ไปเปลี่ยนเสื้อผ้าใหม่แล้วก็มาให้ เจ้านาคได้กล่าวคำขอขมาลาโทษจากวงศาคณาญาติผู้หลักผู้ใหญ่ไม่ว่าจะเป็นพ่อแม่ปู่ย่าตายายก็ดีนะที่เจ้านาคให้ความเคารพนับถือเจ้านาคก็จะได้กล่าวขอขมาลาโทษกันหลังจากนั้นนะเจ้านาคทั้งเก้านาคนะครับก็ จะ
ตัดเยอะๆเลยบอกคนโกนจะได้โกนง่ายๆหน่อยตัดเยอะๆเอาออกเยอะๆ
ฟังเทศน์ฟังธรรม นะจากพระคุณเจ้าวัดศิลามูลโดยพระมหาสมโภชสุเมโธ
ตัดข้างล่างขึ้นไปสิตัดข้างล่างสอยข้างล่างขึ้นไปเลย
นะพระอุปัชฌาย์และเจ้าวัดศิลามูล
นั่นนั่นนั่น ระวังใบหู
นะท่านก็จะได้แสดงธรรมเทศนาเพื่อ
นี่มือโปรมาแล้ว คนนั้นมานี่ก่อน
เป็นการ
พี่มานี่นี่คนนี้คนนี้คนนี้
สอนเจ้านาค
คนนี้นี่นี่คนโกนคนนี้คน
นะ ในเรื่องราวต่างๆที่พระคุณเจ้าจะหยิบยกขึ้นมาแสดงธรรม นะหลังจากแสดงธรรมเสร็จแล้วต่อจากนั้นก็จะนำเจ้านาคนะทั้งเก้านาคไปบรรพชาอุปสมบทในอุโบสถวัดศิลามูลในเวลาถัดไปนะครับพอหลังจากนั้นแล้วนะก็หลังจากเจ้านาคเป็นบรรพชาเป็นพระภิกษุสงฆ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วทั้ง9รูป
เอาเลยเอาเลย
นะครับก็ถือว่าเป็นการเสร็จพิธีและในช่วงเย็นวันนี้ นะการทำวัดสวดมนต์เย็นก็ถือว่าเป็นการอาจจะหล่อพระใหม่ไปในตัวแล้วก็เย็นนี้ก็จะมีการเวียนเทียนด้วยนะที่วัด
เรามีของขลังไม่ต้องกลัวเรามีของขลังเราขังไว้แล้วบอกเขาที่ <laughs> เราขังไว้แล้ว เรามีของขลัง
สำหรับเจ้านาคนะเจ้านาคคนไหนที่มีเสื้อผ้ามาชุดเดียว
ดูช่างใส่มีดดูช่างใส่มีด นี่
ก็ไม่เป็นไรไม่ต้องกังวลนะเดี๋ยวก็ท่านก็อาบน้ำชุดนั้นไปเลย
รอ เราจับฉลากได้เบอร์
นะอาบน้ำชุดนั้นไปเลยหลังจากอาบน้ำเสร็จแล้วก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดนาคเลยนะก็ไปเปลี่ยนเป็นชุดนาคเลยเพราะว่า
สุดท้าย
หลังจากเปลี่ยนเป็นชุดนาคเสร็จแล้ว
ใจเย็นใจเย็นมีนี่กองหนึ่ง
นะแล้วก็แสดงธรรมเสร็จแล้ว
ถ่ายมานี้ถ่ายมาองค์นี้
ฟังเทศน์ฟังธรรมจากอาจารย์เสร็จแล้วเราเข้าสู่เรื่องการสาวพระเข้าพระอุโบสถเสร็จแล้วทีนี้เราก็จะใช้แต่จีวรแล้วเนาะแต่ในช่วงนี้ไม่ต้องกังวลนะไม่ต้องกังวล
เอาน้ำชุบไว้เอาน้ำชุบไว้เอาน้ำชุบไว้
เพราะว่าหน้าทั้งเก้าหน้านะก็บางคนก็ ไม่ใช่ อยู่ที่ในตำบลหินมูลอย่างเดียวนะอยู่ในตำบลข้างเคียงก็มีในจังหวัดข้างเคียงก็มีนะอย่างเช่นมาจากเขตสุพรรณบุรีก็มี
เนี่ยตามเนี้ยข้างๆเนี่ยชุบน้ำไว้
นะที่มี
ได้ไม่แห้ง
วงศาคณาญาติอยู่ที่บริเวณตำบลหินมูล
ใบมันโกนยากเพราะมันไม่ใช่ใบโกนนั่นไง
นะก็มีความเลื่อมใสศรัทธาต่อวัดศิลามูล นะต่อพระมหาสมโพธิสุเมโธเจ้าวัดศิลามูล เห็นจริยวัตรปฏิปทาของท่านแล้วก็เกิดความเลื่อมใสอยากจะมาบวชที่นี่ถือว่าเป็นโอกาสที่ดีที่สุดนะวันนี้นะทีแรกๆก็มี8นาคเนาะ มา ในช่วงชั่วโมงสุดท้าย
เฮ้ย คนนี้ก่อนคนนี้ก่อนเนี่ย
ก็มีนาคที่9นะจนได้นะ
รวมด้วยช่วยกันรวมด้วยช่วยกัน
ก็เป็นไปตามที่ นะทางพระมหาสมโภชสุเมโธได้ตั้งเป้าไว้ว่าใน1ปีนั้นก็จะ บรรพชาอุปสมบทบวชนาคหมู่สัก2 ครั้งใน1 ปีในเบื้องต้น นะจะมีเจ้านาคมา เข้าสู่รูปกาสาวพัดกี่รูปก็แล้วแต่ก็ไม่เป็นไรจะ1 รูป3 รูป5 รูป10 รูปหรือจะมากกว่านั้นนะก็รองรับได้นะเพราะว่าพ่อแม่พี่น้องชาวตำบลหินมูลของเราและชาวตำบลใกล้เคียง นะพอมีงานบุญงานกุศลครั้งคราวใดก็ขอให้บอกนะก็จะไม่เคยขาดเรื่องการทำบุญนะครับ
แล้วมีขมิ้นขม้นไหมนะ อาบน้ำอ่ะ
อนุ
ไปเงินเราไปลอยกัน จะได้มาอาบน้ำหน้า แม่นะ งูมาเถอะ โอ้ยไม่ได้ให้มึงลงน้ำกูลงเอง
เดี๋ยวถ้าปลงผมโกนหัวเสร็จหมดแล้วนะก็ส่งสัญญาณด้วย นะก็จะได้นำเก้าอี้ที่เจ้านาคนั่งไปนอกเคิร์ฟนะนอกเคิร์ฟ ให้อยู่ที่ลานปูนอย่างเดียว
ดูความเรียบร้อยข้างหลัง
นะเดี๋ยวอาบน้ำเจ้านาคแล้วน้ำจะได้ไม่มาเลอะมาแฉะภายในนะครับ เพราะว่าช่วงอาบน้ำเจ้านาคนั้นก็คงไม่ร้อนแล้วนะแล้วก็ใช้เวลาไม่มากนะช่วงนั้นนะครับ
สององค์เนี่ยดูสององค์เนี่ย เนี่ยองค์เนี้ยองค์เนี้ยเนี่ยยังไม่ได้โกน
สำหรับท่านใดที่ ไม่เคยมาวัดศิลาหมู่ว่านานๆมาครั้งนะท่านใดที่จะเข้าห้องน้ำห้องท่านะห้องน้ำก็บนโรงครัวก็มีนะครับก็มีประมาณ
เดี๋ยวก่อนไปสระล้างหัวก่อน
4-5 ห้องนะหรือว่า หลังเมนนะตรงข้ามกับศาลาอเนกประสงค์ก็มีนะสำหรับห้องน้ำนะครับ สำหรับท่านใดที่จะต้องการเข้าห้องน้ำห้องท่านะส่วนเรื่องน้ำดื่มก็ตามอัธยาศัยเลยของทางวัดศิลามูลมีให้ทุกท่านได้ดื่มกินกันก็ที่ตู้ที่โรงครัวนะที่โรงครัวก็บริการตัวเองนะครับสำหรับน้ำดื่มนะ แล้วในช่วงนี้เป็นช่วงเทศกาลเข้าพรรษา นะสำหรับ ท่านใดที่จะมาอุบาสกอุบาสิกาท่านใดที่จะมาถือศีล นะก็ยังทันอยู่นะครับเพราะว่าพรุ่งนี้เป็นวันแรกของวันเข้าพรรษาท่านจะมาภาวนาตน ในการทำวัดสวดมนต์เย็นมาปฏิบัติธรรมนะ ท่านจะมาเช้าเย็นกลับ นะก็ได้หรือว่าท่านจะมาปฏิบัติธรรม3 วัน 5 วัน 7 วันหรือตลอดพรรษาก็ได้แต่ต้องมาปรึกษาหารือกับอาจารย์ก่อนนะครับเพราะว่าเกรงเรื่องที่พักเนาะเกรงเรื่องที่พักอย่างเดียวนะครับก็มาปรึกษาหารือสอบถามอาจารย์ดูได้นะครับ แล้วท่านใด ที่มีความประสงค์ในการ ทำเย็นนะที่วัดศิลามูลไม่เคยขาดไม่เคยว่างเว้นนะแม้แต่ว่าไม่ว่าท่านจะมากี่ท่านก็แล้วแต่พระจะอยู่จำวัดในช่วงนั้นกี่รูปก็แล้วแต่ ครับช่วงนี้ก็เวลา 12:43 น.ยังไม่บ่ายโมงเรามีเวลาเยอะนะวันนี้ก็เราตามลำดับชั้นขั้นตอนไม่รีบไม่เร่งนะทำไปเรื่อยๆนะเพราะว่า
อย่าเพิ่งเช็ดเช็ดเขาเช็ดหนวดเขาจะโกเอาหนวดออก
ไม่ต้องรีบเร่งเหมือนตอน บวชพระช่วงเช้า
เช็ดหนวดออก เช็ดตาอย่างเดียวเช็ดตาเข้าตาป่ะ
นะจะต้องนำพระใหม่ไปฉลองเพลอันนี้เราไม่ต้องรีบเร่งนะครับเราไม่ต้องรีบเร่งมีเวลาเยอะนะครับ ขณะนี้พระที่วัดของวัดศิลามูลนั้นมีอยู่แล้วนะ14 รูปสามเณร1นะในวันนี้ในช่วงบ่าย นะเราก็จะได้พระภิกษุ ใหม่ฝากไว้ในพุทธศาสนาอีก9รูปด้วยกันนะรวมแล้วพระภิกษุก็จะมีทั้งหมด23 รูปนะเณรอีก3นะรวมแล้วก็ทั้งหมด26 รูปด้วยกันนะในช่วงเข้าพรรษาต้นๆนี้นะหากเจ้าหน้าท่านใดนั้นบวชไปแล้วมีภารกิจการงานนะอาจจะอยู่ได้ไม่ถึงพรรษาก็ไม่เป็นไรอันนี้ก็ต้องขออนุโมทนาบุญด้วยนะเพราะท่านได้มาบวชเข้าสู่ร่มกาสาวพระนี่ก็ถือว่า ท่านได้กุศลอย่างแรงแล้วนอกจากตัวท่านจะได้บุญกุศลแล้วนะบิดามารดาปู่ย่าตายายวงศาคณาญาตินะและญาติสนิทมิตรสหายที่มาร่วมอนุโมทนาบุญก็จะได้อานิสงส์นี้ไปด้วยนะครับ ถ้าปลงผมหมดแล้วขยับเก้าอี้ไปที่ปูนได้เลยนะครับที่เคิร์ฟนอกหญ้าเทียมนะเดี๋ยวเราอาบน้ำเจ้าหน้าตัวนั้นเลยนะขยับออกไปได้เลยนะครับขยับออกไปได้เลยนะจะได้รู้ว่า ยัง โกนหรือว่าปลงไม่เกลี้ยงกี่หน้านะ
เรื่องแล้วลอกเลือดไปแล้ว นิ่งๆนิ่งๆนิ่งๆ รอได้หน่อยเลย อย่าเม้มอย่าเม้มนิ่งนิ่งเฉย
วันนี้ เจ้าหน้าของเรา มากสุดก็น่าจะ72แต่น้อยสุดไม่รู้เท่าไหร่ <laughs> แต่รวมกันแล้วนี่ก็ น่าจะไม่ต่ำกว่า500มั้งอายุ <laughs> แดง ล้างผมก่อนนะ แต่เมื่อมาแล้วอย่าให้เสียโอกาสนะครับวงศาคณาญาติญาติสนิทมิตรสหาย ที่มาอยู่ในบริเวณสถานลาบุญวัดศิลามูล ที่ใช่ญาติก็ดีไม่ใช่ญาติก็ดีไม่เป็นไรมาร่วมอนุโมทนาบุญกันได้นะมาร่วมอนุโมทนาบุญกันได้นะครับถือว่ามาร่วมด้วยช่วยกันในการสร้างพระภิกษุสงฆ์ฝากไว้ในพระพุทธศาสนาอีก9รูปนะครับวันนี้